สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม AllArmGamer วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาส่งท้ายฉลองครบรอบ หก ปีตามหาจักรพรรดิเพลิงซาโบ้กันนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีฟ่า ก่อนอื่นกดเข้าไปที่กาชานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่กาชา Step Up นะครับผม ห้า step ขอบคุณฉลองครบรอบ หก ปี Super Bounty Fest ชุดที่ สาม ครับผม นี่เลยครับ วันนี้เราจะมาสุ่มตู้นี้กันนะครับผม จักรพรรดิเพลิงซาโบ โอ้โห อย่างเท่เลยครับ บอกเลยว่าอย่างเท่ครับผม อือหือ โอเค ไหนขอดู drop rate หน่อยสิ drop rate drop rate แสดงอัตราการออก เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม สี่ดาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ว้าว โอเค drop rate นะครับผม ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันมาอีกแล้ว เน็ต rate นรกมันกลับมาอีกแล้วครับผม แล้วก็สี่ดาวอื่นๆก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเค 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 ผมจะสุ่มสัก เอ่อ มีงบให้ สี่พัน เพชรละกันนะครับผม โอเคปะครั้งแรกเสีย ยี่สิบห้า เพชรนะครับ การันตีตัวละครสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับผม อย่างน้อยคือหนึ่งตัวนะครับ ทุกตู้ เอ่อ แต่ละ step นะครับผม โอเค ไปครับ let's go ครับผม ยี่สิบห้า เพชรแรก ขอซาโบตัวเดียวพอครับผม ยังไงครับ โอ้โห เกลือ ข้ามเลยละกัน ไม่น่ามา โอเค มาสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับผม เป็นแครอทสายวิ่งสีเขียวนะครับ โอ้ มีแล้วครับผม แต่เวลร้อยแล้วครับ <laughs> ครั้งแรกก็เกลือไปนะครับผม ครั้งที่สองเสียห้าสิบเพชรครับ ไปครับ let's go ลุย โอ้โห โล่งอีกแล้ว เอากดข้ามแล้วกันนะครับผม โอ้โห ได้มุกมาอีกหนึ่งตัวครับผม สายวิ่งสีเขียวเหมือนกันนะครับ โอ้โห เวลร้อยแล้ว โอเค ต่อไปเป็นครั้งที่สามครับผม โอ้ย ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้โห โล่งอีกแล้ว เอากดข้ามครับผม โอ้โห ได้โบอาสายหมัดสีเขียวมานะครับ โอเค กลายเป็นเวลเก้าห้าครับผม ขาดอีกแค่ห้าเวลก็เวลร้อยแล้ว โอเค ไป ต่อครับผม โอ้โห เออ ขอสักตัว ขอสักตัว โอ้โห ยังเงียบอยู่ ยังเงียบ ยังเงียบ โอ้โห กดข้ามเลยครับผม โอเค ได้ตัวละครสีดำมาสองตัวนะครับ ครั้งนี้ เป็น อ่า ชอปเปอร์นะครับผม คริสต์มาสนะครับ สายหมัดสีฟ้า แล้วก็ อ่า ชื่ออะไรนะ คันจูโร่ปะ สายวิ่งสีเขียวครับผม โอ้โห เวลร้อยทั้งคู่ครับ ไป ไปต่อครับผม โคล่าฉ่ำๆเลยบอกเลย <laughs> โอ้โห เกลืออีกแล้ว โอ้โห กดข้ามรัวๆครับผม เฮ้ย สายโล่มาครับผม เฮ้ย ใครครับเนี่ย เฮ้ย มาว่ะ โอเค spy ของเวก้าพังสตุตซี่นะครับผม สายโล่สีเขียว โอเค ตัวนี้ผมยังไม่เคยมีนะครับ โอเค โอเค ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งครับผม ก็ก็โอเคอยู่ โอเค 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 ไปครับ สุ่มกันต่อครับผม ขอซาโบตัวเดียวพอ จักรพรรดิเพลิงซาโบ โอ้โห ยังเงียบ ยังนิ่ง เอามาครับผม ใส่วิ่งครับผม ใครครับเนี่ย อ่า โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ตัวละครใหม่มามาอีกหนึ่งตัวนะครับผม บุกถล่มโอนิงาชิมะแฟรงกี้ครับผม ใส่วิ่งสีแดง โอเคครับ ก็ ก็ใช้ได้ ใช้ได้ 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 แล้วก็มาคู่กับ เอ่อ คอคโคได สายวิ่งสีเขียวนะครับผม เออ ไปครับ สุ่มกันต่อครับผม ยาวๆครับ คลิปนี้บอกเลย ขอซาโบตัวเดียวพอ โอ้โห ยังนิ่ง มาคนเดียวอีกแล้วลูฟี่ โอ้โห อุ๊ย สายมัดว่ะ โอเค โอ้โห ได้ตัวละครใหม่มาอีกแล้วครับผม ได้ตัวใหม่รัวๆเลยว่ะ ยักษ์เขียวดอลลี่ครับผม สายมัดสีดำ โอเคครับ ก็ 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 ก็ใช้ได้นะ โอ้โห โอ้โห แล้วก็แถมด้วยมังกี้ดีลูฟี่ สายหมัดสีฟ้า ตัวโคตรตำนานเลย โอเค ไปสุ่มต่อครับผม โอ้โห ยังนิ่ง โอ้โห เอาข้ามแล้วกัน โอ้โห ได้เป็นมองบังโนแลน สายโล่สีฟ้า แล้วก็ซันจิสายหมัดสีเขียว โอ้ย แต่ละตัว โอ้โห ยังนิ่งอยู่อ่ะ ซาโบยังนิ่งอยู่ครับผม ขอตัวเดียวพอซาโบ ขอละ เอ้ย อุ้ย ยังไง ยังไง โอ้โห ยังโล่งอยู่ โอเค ข้ามเลยแล้วกัน โอ้โห ได้เป็นนามิจังครับผม สายวิ่งสีแดงแล้วก็เรียบร้อยครับผม ขึ้นเป็นเลเวลร้อยครับผม หกดาวเลเวลร้อย เรียบร้อย เวลร้อยไปอีกตัว โอเค ไปสุ่มกันต่อครับผม โอ้ย ยังไงครับ โอ้โห ยังนิ่งอยู่ครับผม โอ้โห กดข้ามไปครับ โอ้โห โคล่าเน้นๆนะผม โอ้โห โอเค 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 ช่างมันละกันไปครับ ลุยกันต่อครับผม โอ้โห กลับมายี่สิบห้าเพชรเหมือนเดิม อุ้ยเอายังไงครับเอ้ย เอ้ยยังไง ยังไงมาเป็นตี้ยังไงทองทองปะทองทองว่ะเอาว่ะยังไงครับ สามสอง จี อาร์ ปะสามสอง จี อาร์ ครับผมเอ้ยมีลุ้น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  ทองทองภูทองสามสอง จี อาร์ เอาว่ะ เฮ้ยยังไงโอ้โหทองแดงสองอันเฮ้ยขอขอลุ้นหน่อย ขอลุ้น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  เฮ้ยยังไงยังไงครับยังไง ยังไงยังไงยังไง ขอซาโบขอซาโบ จักรพรรดิเพลิงซาโบ โอ้โห โมเลียนนะครับผม เกคโคโมเลียสายโล่สีเขียว อ่า ซาโบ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  ซาโบ please ซาโบ โอ้โหสายวิ่งเอาว่ะใครครับเนี่ยโอ้โหได้นี่มาครับผม โอเคได้บูโน่มาครับผมสายวิ่งสีฟ้าโอเคครับโอเคโอเคตัวใหม่ตัวใหม่โอเคก็ก็ก็ยังดี ก็ยังดี โอ้โหได้ตัวใหม่มาเพียบเลยว่ะ โอเคไปสุ่มกันต่อครับผม เออยังนิ่งอยู่อ่ะซาโบ ขอตัวเดียวพอ จักรพรรดิเพลิงซาโบ สุดเท่สุดเฟี้ยวโอ้โหยังนิ่ง โอ้โหมาคนเดียวข้ามเลยละกัน โอ้โหใส่วิ่งสีแดงครับผม เนโกะ มามูชิปะ ใช่ปะวะ จำชื่อไม่ค่อยได้ครับผม เนโกะมามูชิเออโอเคโอ้โหเวลร้อยครับผมเรียบร้อยหกดาวเวลร้อย เวลร้อยไปอีกตัวครับผม โอเคไปสุ่มต่อครับยาวๆครับมันต้องมาเว้ย ขอตัวเดียวพอขอตัวเดียวพอซาโบซาโบคุง เอ้ยมาเป็นแก๊งอีกแล้วยังไง อุ้ยอ้าวยังไงครับยังไงครับ ทองทองเออสวย สามสอง จี อาร์ โอเค จินเบย์แอนด์ชอปเปอร์ ยังไงครับภูทองครับผม โอ้ยธงแดงสอง โอเคเกลือ เกลือโอ้โห เกลือ ยังไง ยังไงครับยังไง โอเคโอ้โหใส่วิ่งสีแดงครับผม เฮ้ย
ヘマはない。成功か死かだ。
เฮ้ย มางี้เลยเหรอ จักรพรรดิเพลิงซาโบครับผมมาแล้วครับผมเอ้ยมาแล้วว่ะ มาแบบงงๆมาแบบเหวอเหวอครับผม มาจนได้ครับผมเรียบร้อยจักรพรรดิเพลิงซาโบสายวิ่งสีเขียวครับผมอือหือ Yes ได้แล้วเว้ย โอเค สวยพี่สวย โอ้โห โอเค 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 โอ้โห เรียบร้อยครับผม ไม่นึกว่าจะมา โอ้สายวิ่งครับผม มาอีกหนึ่งเปล่า ใครครับเนี่ย โอ้โห โอเค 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 โคบี้ครับผม โคบี้ สายวิ่งสีฟ้า โอเค โอเวลร้อยแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับผม มาแล้วซาโบ จักรพรรดิเพลิงซาโบ โอ้โห แม่งเพชรเหลือๆเลยว่ะแม่งเอ้ย จาก ห้าพัน เพชรเหลือ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า เพชร โอ้ โอเค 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 โอ้โห อย่างเท่ อย่างเฟี้ยวครับผม อ่าฮะ โอเค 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 โอ้โห มาจนได้ครับผม โอ้โห อย่างเท่ว่ะ แม่งโคตรเท่อะ เท่จัด อือหือ โอเค โอ้โห แม่งเอ้ย เหลือๆว่ะ โอเค รับของก่อนละกัน โอ้โห อัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย สิบนาที โอ้พระเจ้า โอเค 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 โอ้โห ไม่นึกว่าจะมานะครับผม เดี๋ยวขอรับบัตรก่อนนะครับ รับบัตรแป๊บ รับบัตรแป๊บ โอเค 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 เปิดเลยละกันนะครับผม บัตร เปิด เปิดไป โอ้ ไม่ได้แฮะ บัตร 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 ต้องการเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ ตอนนี้มีอยู่สามหก โอ้ ตายแล้วครับบัตร โอเคครับผม บัตรใช้ไม่ได้ครับผม ต้องมีสองร้อยสี่สิบใบ ตอนนี้มีอยู่สามหก โอเค โอเค นู่นนึกว่าเอามาทำอะไรได้ โอ้โห ไม่ได้แฮะ โอเค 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 อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน ซาโบ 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 เออ โอเค ค่าพลังรวมตัวละคร ลำดับการได้รับ อ่ะ อ่า นี่ เจอแล้ว ซาโบครับผม โอเค อี เอ็กซ์ ตัวที่เท่าไหร่ของ ไอ ดี เอ่ย ไหนขอดูหน่อยสิ อ่า อยู่ไหนนะ อยู่ไหน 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 อ่า นี่เลยครับผม ตอนนี้ผมมี อี เอ็กซ์ อยู่กี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อี เอ็กซ์ ครับผม ตอนนี้ที่ผมมีนะครับผม โอเค สิบสาม อี เอ็กซ์ ครับ โอ้โห ฉลองครบรอบ หก ปีนี้ผมมี อี เอ็กซ์ ครบเลยนะครับผม มีทั้ง เอ่อ กราฟนะครับ สายหมัดสีดำครับผม แล้วก็คุซันนะผมได้จากการสุ่มกาชาฟรีครับ ไม่นึกว่าจะมาสุ่มฟรีได้เฉย คุซัน แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผม จักรพรรดิเพลิงซาโบ้ครับผม โอเค โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ <sighs> โอเคผม ก็สำหรับคลิปคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ แล้วก็ฝากช่วยกันกดติดตามช่องของผมกันด้วยนะครับผม เราจะมุ่งหน้าสู่ เจ็ดพัน ซับไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บายบาย